กระผม ติดตามรายการโรงเรียนฝันในฝันวิทยามาตลอด ซึ่งช่วงนี้เรื่องของหมัดมวยกำลังอินเทรนด์ ตัวกระผมเองอดีตก็เคยเป็นนักมวยมาก่อน หลังจากกระผมลาเวทีมวยในปี สองห้าสองเก้า ก็ได้อาสาสมัครเป็นทหารเกณฑ์ เพราะมีความคิดลึกๆในใจว่าเป็นผู้ชายต้องรับใช้ชาติ พอเป็นทหารก็ได้ฝึกหล่อหลอมด้านวินัยเคารพอดทน ฝึกยุทธวิธีสองเดือนครึ่งก็จบหลักสูตร กระผมได้สมัครออกรบ เพื่อที่จะออกไปรบในสมรภูมิ จะต้องผ่านด่านทดสอบร่างกายก่อน ในสุดกระผมก็ผ่านมาได้ทุกด่านสมใจหวัง ก่อนออกสมรภูมิรบ เขาจะให้เซ็นใบมอบฉันทะสมบัติส่วนตัวให้ญาติได้สามคน ช่วงนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร ความตายก็ไม่ได้กลัว เพราะตายในสนามรบคือเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของชายชาติทหาร ก็ผมปฏิบัติหน้าที่ในสนามรบ โดยตำแหน่งพลนำสาร ของหมวดปืนเล็ก ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองห้าสองเก้า มีภารกิจเข้ายึดเนินแห่งหนึ่ง ในขณะที่เขายึดพื้นที่ได้ใหม่ๆ ก็ผมรวมทั้งเพื่อนทหารทั้งหมด สิบเอ็ด นาย โดนข้าศึกยิงถล่มด้วยอาวุธหนัก ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที สะเก็ดกระสุนพุ่งแหวกอากาศ เข้ามาด้านข้างตัวผมและเพื่อนทั้ง สิบเอ็ด นาย คิดว่าตายแน่ แต่ก็คิดต่อว่าตายในสนามรบเป็นเกียรติยศของทหาร ปรากฏว่า เหตุการณ์ในครั้งครั้งนั้นทุกคนรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย หลังจากเหตุการณ์ทางชายแดน สงบลง กอบกับผมพ้นเกณฑ์ทหาร จึงได้ปลดประจำการ ได้รับใบเกียรติบัตรทหารผ่านศึกมาหนึ่งใบ คำถาม วิบากกรรมใดทำให้ผมไม่เป็นทหาร และครั้งหนึ่งผมสั่งยิงข้าศึก ที่สั่งเพราะทำตามหน้าที่ แต่ก็ไม่รู้ว่าโดนข้าศึกหรือไม่ จะมีวิบากกรรมอย่างไรครับ ที่ผมและเพื่อนทหาร สิบเอ็ด นายโดนข้าศึกยิงถล่ม แต่ก็รอดมาได้อย่างปลอดภัยเป็นเพราะอะไรครับ การเป็นทหารรับใช้ชาติของผมถือว่าได้บุญไหม ถ้าได้ได้อย่างไรครับ ถ้าไม่ได้เป็นเพราะอะไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจ้าเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ อาชีพทหารเป็นอาชีพที่เสียสละเพื่อชาติเพื่อส่วนรวม เพื่อให้เกิดความสงบของบ้านเมืองต้องเสี่ยงชีวิต เสี่ยงภัยลำบากต้องตายแทนคนอื่น มีทั้งบุญและบาปเจือกัน ดังนั้นก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญให้มากๆในทุกบุญ สมัยก่อนพอเสร็จศึกแล้วก็จะกลับมาบวชกันนะ ทหาร ลูกเป็นนิสัยทหารเก่าข้ามชาติดังกล่าว จึงชอบเป็นทหาร ที่ต้องสั่งยิงข้าศึกตามหน้าที่ ถ้าโดนข้าศึกตายก็จะมีวิบากกรรมปาณาติบาต ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ที่ลูกและเพื่อนทหารสิบเอ็ดคนโดนข้าศึกถล่มแล้วรอดได้ เพราะมีกรรมปาณาติบาตเก่าน้อย มีบุญในพระพุทธศาสนาอุ้มไว้ โดยเฉพาะลูกมีบุญบวชในสมัยอดีตอุ้มไว้จึงทำให้รอดและปลอดภัย การเป็นทหารรับใช้ชาติของลูกถ้ามีเจตนาอยากให้ชาติศาสนาและประชาชน ไปอยู่แนวหลังปลอดภัย ก็มีส่วนแห่งบุญอยู่บ้างแบบโลกโลกคือจะได้รับเกียรตินิยม ได้รับเกียรติได้รับความนิยมเชิดชูยกย่องในสังคมของประเทศที่ไปเกิด ไปเกิดใหม่ ส่วนวิบากกรรมนั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจที่จะฆ่าข้าศึก และจำนวนข้าศึกที่ถูกฆ่า และวิธีการฆ่าทรมานมากไหม